สวัสดีครับคุณผู้ชมเราจะมาทดลอง วัด เขาเรียกว่าวัดค่าของหัวเทียนนะครับหัวเทียนนี่หัวเทียนเก่าแต่ใช้ได้อยู่นะครับนี่หัวเทียนใหม่นะครับ หัวเทียนยี่ห้อบอสนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ยังระวังเก่าใช้ได้อยู่ระวังใหม่ ยังไม่ได้ใช้อันไหน จะ เขาเรียกว่า ค่าของโอห์มอันไหนจะต่ำหรือค่าโอห์มอันไหนจะสูงนะครับมาดูครับ มันมีผลต่อการ spark ของระบบกระแสไฟของหัวเทียนที่เราจะใช้นะครับมาดูเลยครับ มาดูค่ากันเลยนะครับอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะครับอยากให้ผู้ชมได้เห็น เท่ากับผมนะครับ อันนี้คือค่าของเข็มนะครับ แต่ค่าดิจิตอลผมทดลองทำแล้วครับแบบดิจิตอลแบบนี้ครับผม ทำแล้วค่าออกมาผมไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจค่าออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมจะเข้าใจตัวนี้นะครับ มาดูครับ เช็คดูนะดูเข็มนะครับเข็มจะขึ้นแบบนี้คุณผู้ชมดูครับ เข็มจะขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขอซูมสักเล็กน้อยนะครับ ซูมได้แล้วครับ นี่ครับผมเช็คก่อนนะครับ ว่าค่าเขาขึ้นหรือเปล่าเนาะ เข็มจะขึ้นแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่เข็มจะขึ้นแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับคือ ค่าเราปรับมาที่ ตัวนี้นะครับ x10 นะครับนี่ x10 เราจะวัดค่าของเขาเรียกว่า ค่าของโอห์มนะครับ ความต้านทานนะครับโอห์มคือความต้านทานนะครับ อันนี้ขึ้นแบบนี้ก็คือขึ้นแบบนี้คือไม่มีความต้านทานนะครับ เรามาวัดดูครับ อันนี้คือของเก่านะครับของเก่า ดูว่าค่าเขาจะขึ้นแบบไหนนะครับเราก็วัดเอาสีดำสีตรงนี้ก็ได้นะครับ ดำตรงหัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกลับแดงมาใส่นี่ก็ได้นะครับได้ทั้งสองด้านนะครับ นี่เราทดลองสีดำก่อนนะครับสีดำมันอยู่ด้านนี้ เสร็จแล้วก็เอาสีแดงแย่ เข้ามาตรง ปลายที่ ตรงนี้นะครับ ปลายที่จุด spark เนี่ยครับ นี่ เอาแย่เข้าไปแล้วนะ เข็มไม่ขึ้นนะครับแย่ตรงนี้เข็มขึ้นไหม แย่ตรงนี้เข็มขึ้นไหมไม่ขึ้นแสดงว่า ความต้านทานเขามีเยอะ ถ้าค่าความต้านทานเขาเยอะเนี่ยมันหมายถึงกระแสไฟจะไหลน้อยนะคุณผู้ชม กระแสไฟมาจากคอยเขาเรียกคอยหัวเทียนนะครับ เวลาเราใช้ไปปั๊บนี่มัน spark เหมือนกันครับ spark แต่เขา spark ออกมาตรงนี้น้อยนิดเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ พอ spark มาตรงนี้นิดเดียวนะครับแทบจะไม่เห็นกระแสไฟแต่ว่าถามเครื่องตัดจะสตาร์ทติดไหมก็ติดอยู่นะครับแต่ว่ามันติดยากครับคุณผู้ชม เรามาดูเอาเสร็จแล้วเราก็ นี่ของใหม่นะครับเนี่ยเราแกะกล่องใหม่มาเลยนะครับ แกะกล่องใหม่แล้วก็มาวัดดูค่าความต้านทานของเขา จะมีไหมนะครับมาดูครับ นี่ผมก็เอาสีดำมาใส่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาสีแดงตรงนี้นะเข็มตรงนี้แหย่เข้าไปตรงนี้นะครับ แหย่เข้าไปตรงปลายกลางถ้าถามตรงนี้มีไหมนะครับตรงนี้เขาก็ขึ้นขึ้นมาหน่อยนะเข็มกระดิกหน่อยนะครับ ปลายตรงนี้มีไหมไอ้ตรงนี้ เข็มกระดิกขึ้นมาหน่อยนะเข็มตรงนี้เห็นไหมครับผู้ชมกระดิกขึ้นมาหน่อย แต่ตอนนี้เราจะแหย่ตรงกลางแล้วครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเข็มเข้ามาสุดนี้แสดงว่าเขาไม่มีความต้านทานก็แสดงว่า กระแสไฟจะไหลดีมากระแสไฟที่วิ่งมาจาก ไฟหัวเทียนจะไหลดีนะครับเราทดลองแล้วครับเอาแย่แล้วครับผู้ชมนะครับ แย่ตรงกลางนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมเข็มกระดิกขึ้นสุดแล้วครับ สุดมาที่เลขศูนย์ก็แสดงว่า หัวเทียนใหม่นี่ ความต้านทานไม่มีน้อยนะครับกระแสไฟไหลดีนะครับแสดงว่าอย่างนี้แหละครับที่เราใช้หัวเทียนกันทุกวันนี้ ถ้าเราใช้ไปสัก6 เดือนคุณผู้ชม เราก็ใช้ตัวนี้แล้วครับ ไปวัดดูครับว่าค่าเขา เท่าไหร่นะครับถ้าค่าเขาเป็นศูนย์แบบนี้นะครับขึ้นมาสุดแบบนี้ก็แสดงว่าความต้านทาน ในหัวเทียนเขาเรียกว่าขดลวดในหัวมันไม่ใช่ขดลวดนะเขาเรียกความต้านทานมันผมไม่เคยแกะสักทีว่าด้านในเป็นอย่างไรหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ แต่รู้ว่าขดลวดก็ไม่น่าจะมีหรอกครับแต่ว่าความต้านทานของพวก โลหะนี่แหละครับ เขาไม่มีเลยนะครับเขาเป็นศูนย์ก็แสดงว่าไฟไหลดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เข็มขึ้นมาครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับที่นิ้วมือผมนะครับ ก็แสดงว่า หัวเทียนเนี่ยก็ยังใช้ได้ 50% นะครับ 50% ก็ใช้ได้อยู่ spark อยู่นะกระแสไฟ spark อยู่ใช้ได้อยู่นะเราวัดอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าค่าของเขา ไม่มีแบบนี้ก็แสดงว่า ไม่ขึ้นเลยแสดงว่าความต้านทานเขาเยอะก็แสดงว่าใช้ไม่ได้ โอกาสที่เครื่องตัดหญ้าจะสตาร์ทติด เขาเรียกติดง่ายๆเนี่ยไม่ค่อยจะติดนะครับอันนี้ผม ไว้ใส่ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าสตาร์ทติดกว่าจะติดนี่ยากมากเพราะว่าเขา เรียกว่ามันกระแสไฟ spark ตรงนี้นะครับที่ นิ้วโป้งคนนี้นะตรงนี้นะครับ ออกมาน้อยนิดเดียวนะครับเลยทำให้ เครื่องตัดหญ้า สตาร์ทติดยากนะครับท่านผู้ชมนี่เรารู้แล้วครับตอนนี้ ผมก็ คิดอยู่หลายครั้งว่าจะเช็ค หัวเทียน เครื่องตัดหญ้าหรือหัวเทียนมอเตอร์ไซค์อย่างไรนะวันนี้ก็มาแบ่งความรู้กันนะครับ ก็ถือว่าผมคงจะล่ำลาคุณผู้ชมไว้เท่านี้แล้วครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ